สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ Healthy Living by BUD นะคะ บุตรก็ได้รับคำถามมาค่ะว่าคอร์สของบุตรเนี่ยช่วยให้ลดน้ำหนักได้หรือเปล่านะคะก็จะบอกว่าลดได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ ก็ถ้าจากทานปกติมาแล้วมาทานแบบ food com ยังไงมันก็ต้องลดค่ะ ตัวบุตรเองนะคะ เคยหนัก หกสิบสาม กิโลกรัม ออกกำลังกายหนักมาก ออกเช้าออกเย็นวันหนึ่งไม่ต่ำกว่าชั่วโมงครึ่งนะคะ พอบุตรเปลี่ยนมาทานตามหลัก food combination นะคะ บุตรก็น้ำหนักลดลงอย่างง่ายดายโดยที่ออกกำลังกายน้อยลงคือเหลือแค่โยคะ แล้วบุตรก็ไม่ได้นับแคลด้วยค่ะ คือไม่ได้อดอาหารอะไรเลยนะคะ เคสที่สองค่ะก็คือพี่ชายของบุตรเองนะคะ ที่จากทานปกติเนี่ยค่ะแล้วมาทานตามหลัก food combination น้ำหนักลดลงถึง เจ็ด กิโลกรัมภายใน หนึ่ง เดือน โดยที่เขาไม่ออกกำลังกายเลยค่ะ นอกเหนือจากนี้นะคะ ก็คุณแม่ของบุตรค่ะที่ไปเข้าคอร์สธรรมชาติบำบัดนะคะ ซึ่งก็ทานตามหลัก food combination เหมือนกันค่ะ แล้วคุณแม่ก็พอออกจากธรรมชาติบำบัดเนี่ยก็ทาน food combination มาตลอด น้ำหนักคุณแม่ลดลง สิบ กิโลกรัม จนถึงทุกวันนี้ก็ สาม ปีกว่าแล้วนะคะ ก็ยัง maintain รูปร่างไว้ได้นะคะ นอกเหนือจากนี้ก็ยังมีพี่สะใภ้น้องสะใภ้นะคะ แล้วก็ยังมีนักเรียนบุตรอีกหลายๆคนค่ะ ที่ลดน้ำหนักมาแล้วจริงๆนะคะ ก็เป็นหลักฐานเนาะสามเหตุผลค่ะว่าทำไมถึงทำให้ลดน้ำหนักได้นะคะ เหตุผลแรกเลยคือสามารถขับของเสียได้มากขึ้นค่ะ พอเราทานตามหลัก food combination เนี่ย ระบบย่อยเราจะทำงานได้ดีขึ้น อะไรที่เราทานเข้าไป เขาก็ได้รับการย่อยนะคะ แล้วก็ขับถ่ายออกมาได้หมดเลยนะคะ บางทีคนที่ลดน้ำหนักไม่ลงเนี่ยอาจจะเป็นไปได้ว่ามีอาหารตกค้างอยู่นะคะ ก็กลายเป็นไขมันส่วนเกินได้ ข้อที่สองค่ะ คือมันมันจำกัดเราโดยไม่รู้ตัว คือเราอะไม่สามารถเหมาหมดทุกอย่างได้ เราต้องเลือกทาน เพราะหลักการทานตามแบบ food combination เนี่ยคือการรวมอาหารเพื่อระบบย่อยที่ดีที่สุดค่ะ ตัวอย่างเช่น ถ้าเราจะกินโปรตีนใช่ป่ะ เราต้องเลือกโปรตีนหนึ่งชนิดแล้วเราห้ามกินแป้งแล้วอ่ะ คือเรากินได้แค่โปรตีนกับผัก ดังนั้นถ้าไปบุฟเฟ่เนี่ย หมด no choice นะคะ ก็คือเราต้องเลือกแค่อย่างเดียวเท่านั้นนะคะ ก็มันแต่ถ้าเราไม่มีจำกัดอะไรเลย ไม่มีตามหลัก food combination หรืออะไรทั้งสิ้น เราก็จะเหมาหมดทุกอย่าง แล้วทำให้เราแบบกิน non stop หรือเป็น binge ได้นะคะ ข้อสามค่ะ มีสติค่ะ การที่เราอยู่กับปัจจุบันนะคะ เคี้ยวอย่างน้อย สามสิบสอง ครั้งนะคะ ก็จะทำให้เราเนี่ยกินได้ช้าลงนะคะ คนที่น้ำหนักเยอะหรือว่าอ้วนง่ายส่วนมากอะค่ะ เขาจะกินเร็ว เพราะว่าถึงระยะเวลาหนึ่งแล้วอะค่ะ เวลาที่เรากินนะ ร่างกายเราจะเริ่มอิ่ม แต่คนที่กินเร็วเนี่ยเขาก็จะกินได้มากกว่าเดิม แล้วมันก็จะอิ่ม คือมันกลายเป็นอิ่มช้าไปอะค่ะ แต่ถ้าเรากินช้าๆนะคะ เราค่อยๆเคี้ยว แล้วเคี้ยวละเอียดเนี่ย นอกเหนือจากจะช่วยให้ระบบย่อยดีขึ้นแล้วนะคะ ก็ยังช่วยให้เราอิ่มเร็ว แล้วก็ทานน้อยลงด้วยค่ะ ก็สามข้อนี้นะคะที่ทำให้บุตรทาน food combination มากว่า สิบ ปี แล้วน้ำหนักก็ไม่เคยขึ้นเลยนะคะจนกระทั่งท้องนะคะก็ตอนนั้นนี่คือบุตรบอกหนักหกสิบสามกิโลกรัมคือหนักกว่าตอนนี้ที่ท้องจนจะคลอดแล้วนะคะแปดเดือนกว่าค่ะก็บุตรก็มีสอนนะคะออนไลน์ของบุตรเป็นคอร์สสามสิบวันนะคะถ้าเกิดใครสนใจจะเรียนนะก็สามารถสมัครได้ไม่ได้มีแค่เรื่อง food combination ค่ะแต่มีทุกเรื่องเลยที่จำเป็นในการดูแลสุขภาพลดน้ำหนักแล้วก็รักษาให้ได้ยาวนานนะคะถ้าชอบอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ subscribe ติดตาม Healthy Living by BUD ค่ะ บ๊ายบาย.